พวกเขากำลังแสวงหาอะไร คาร์ล ยุง อธิบายในหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งกล่าวถึงบทสนทนาระหว่างเขากับหัวหน้าเผ่าอินเดียนแดง ผู้ชี้ให้เขาเห็นว่าคนขาวส่วนใหญ่มักมีหน้าตาเคร่งเครียด ตาจ้องเขม็งท่าทางดุร้าย เขาบอกว่าพวกเขามักแสวงหาบางสิ่งอยู่เสมอ แต่พวกเขากำลังแสวงหาอะไรล่ะ คนขาวมักต้องการอะไรสักอย่างตลอดเวลา พวกเขาจึงมักว้าวุ่นกระวนกระวายไม่ผ่อนคลาย พวกเราไม่รู้หรอกว่าพวกเขาต้องการอะไร พวกเราคิดว่าพวกเขาบ้า ความว้าวุ่นที่แฝงอยู่ตลอดเวลานี้แน่นอนว่าเริ่มมีมาตั้งแต่ก่อนความเจริญทางอุตสาหกรรมในโลกตะวันตก แต่ในอารยธรรมตะวันตก ที่ปัจจุบันครอบคลุมไปแทบทุกมุมโลก รวมทั้งโลกตะวันออกส่วนใหญ่ มันปรากฏในรูปแบบที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน มันมีมาตั้งแต่สมัยของพระเยซูคริสต์และ600 ปีก่อนพุทธกาลและนานกว่านั้นอีก ทำไมพวกคุณถึงชอบกระวนกระวายใจนัก พระเยซูคริสต์ตรัสถามสาวกว่า มีใครในพวกท่านที่โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ และพระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง การต่อต้านปัจจุบันขณะอันเป็นความผิดปกติรวมหมู่ เชื่อมโยงไปถึงการสูญเสียการรับรู้ถึงจิตเดิมแท้ และยังวางรากฐานความเจริญทางอุตสาหกรรมที่ลดทอนความเป็นมนุษย์ ฟรอยด์เองตระหนักรู้ว่ามีกระแสความตึงเครียดนี้แฝงอยู่จริง เขายังเขียนถึงมันในหนังสือ Civilization and Its Discontent แต่เขาไม่รู้ที่มาหรือต้นตอของมัน และพลาดที่คิดว่ามนุษย์ไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ ความผิดปกติทางจิตนี้ก่อให้เกิดสังคมที่ไร้สุข และนิยมความรุนแรงมากเป็นพิเศษ ซึ่งกลายเป็นการคุกคามไม่เพียงต่อตัวเอง แต่ต่อทุกสรรพชีวิตบนโลก การสลายจิตที่ขาดความรู้ตัวระดับปกติ แล้วเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้อย่างไร รับรู้มันสิ เฝ้าดูวิธีที่ความกระวนกระวาย ความไม่พอใจหรือความเครียด เกิดขึ้นในตัวคุณผ่านการตัดสินโดยไม่จำเป็น การต่อต้านสิ่งที่เป็น และการปฏิเสธปัจจุบัน จิตที่ขาดความรู้ตัวสลายไปทันทีที่คุณสาดแสงแห่งสติใส่มัน พอคุณรู้วิธีสลายจิตที่ขาดความรู้ตัวระดับปกติแล้ว แสงแห่งความรู้ตัวจะยิ่งสว่างเจิดจ้า และรับมือกับจิตที่ขาดความรู้ตัวระดับลึก ได้ง่ายดายขึ้นทุกเมื่อที่รู้สึกได้ถึงแรงดึงของมัน อย่างไรก็ตามเราอาจสังเกตจิตที่ขาดความรู้ตัวได้ไม่ง่ายในตอนแรก เพราะมันเกิดขึ้นราวกับเป็นเรื่องปกติ ฝึกให้เป็นนิสัยที่จะหมั่นสำรวจความคิดและความรู้สึกด้วยการเฝ้าสังเกตตัวเอง ขณะนี้ฉันรู้สึกผ่อนคลายไหม นี่เป็นคำถามที่คุณควรหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอ หรือถามว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นภายในตัวฉัน อย่างน้อยจงใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเองให้มากพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ถ้าภายในคุณถูกต้อง ภายนอกย่อมเข้าที่เข้าทางเอง ความจริงแท้อยู่ภายใน รองลงมาคือความจริงภายนอก แต่อย่าตอบคำถามนั้นทันที หันความสนใจของคุณเข้าสู่ภายใน มองลึกเข้าไปในตัวเอง ตอนนี้จิตกำลังส่งความคิดแบบไหนออกมา คุณรู้สึกอย่างไร หันมาใส่ใจร่างกาย มีกล้ามเนื้อส่วนไหน ตึงหรือไม่ พอจับได้รู้สึกว่าวุ่นว้าวุ่นนิดๆหรือไม่ผ่อนคลายหน่อยๆ ดูว่าคุณกำลังใช้วิธีไหนหลีกเลี่ยง ต่อต้านหรือปฏิเสธชีวิต ด้วยการปฏิเสธปัจจุบัน มีหลายวิธีที่มนุษย์ต่อต้านปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นสักหน่อย ด้วยการฝึกฝนพลังของการเฝ้าสังเกตตัวเอง เฝ้าดูสภาวะภายในจะเฉียบคมขึ้น อิสระจากชีวิตที่ไร้สุข คุณเกลียดสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่า อาจหมายถึงงานที่ทำ หรือคุณอาจรับปากทำอะไรและกำลังทำอยู่ แต่บางส่วนในตัวคุณรู้สึกไม่พอใจและต่อต้านมันอยู่ คุณกำลังขุ่นเคืองคนใกล้ตัวแต่ไม่พูดออกมาหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าพลังที่คุณปลดปล่อยออกมา ส่งผลร้ายมากจนเป็นภัยต่อตัวคุณเอง มากพอกับคนรอบข้าง เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณให้ดี มีร่องรอยจางๆของความไม่พอใจหรือไม่เต็มใจอยู่หรือเปล่า ถ้ามีสังเกตมันทั้งในระดับของความคิดและอารมณ์ ใจคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้แล้วดูอารมณ์ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางกายที่ตอบสนองต่อความคิดพวกนั้น รู้สึกถึงอารมณ์นั้นพอใจหรือไม่พอใจ มันเป็นพลังงานที่คุณจะเลือกให้ไหลเวียนในตัวคุณ จริงหรือ คุณมีทางเลือกหรือเปล่า บางทีคุณอาจกำลังถูกเอาเปรียบ บางทีกิจกรรมที่คุณกำลังติดพันอาจน่าเบื่อ บางทีคนใกล้ตัวคุณอาจไม่ซื่อสัตย์ น่าโมโหหรือไร้สติ แต่ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกัน ไม่ว่าความคิดและอารมณ์ที่คุณมีต่อสถานการณ์นั้นจะมีเหตุผลหรือไม่ มันไม่ได้ต่างอะไร ความจริงคือคุณกำลังต่อต้านสิ่งที่เป็น คุณกำลังเปลี่ยนปัจจุบันให้เป็นศัตรู คุณกำลังสร้างทุกข์สร้างความขัดแย้งระหว่างภายในกับภายนอก ชีวิตที่ไร้สุขไม่เพียงเป็นมลพิษต่อตัวคุณและคนรอบข้าง แต่ยังส่งผลต่อจิตใจมนุษย์โดยรวม ซึ่งคุณเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแยกไม่ออก มลพิษบนโลกเป็นผลสะท้อนจากมลพิษในจิตใจมนุษย์ที่ปรากฏออกมาภายนอก นั่นหมายความว่าคนเป็นล้านที่ขาดสติรู้ตัว ไม่ได้รับผิดชอบต่อพื้นที่ภายในตัวพวกเขาเลย หยุดสิ่งที่คุณกำลังทำ หรือหันไปพูดกับใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง บอกความรู้สึกของคุณออกไปเต็มที่ ไม่อย่างนั้นก็ทิ้งพลังลบที่จิตสร้างขึ้นรอบสถานการณ์นั้น ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์ใดเลย นอกจากบำรุงตัวตนจอมปลอมของคุณให้แข็งแกร่งขึ้น การตระหนักรู้ว่าพลังลบนั้นไร้ประโยชน์เป็นเรื่องสำคัญ มันไม่เคยเป็นวิธีที่เหมาะต่อการรับมือกับสถานการณ์ใด อันที่จริงส่วนใหญ่มันจะกักคุณให้ติดอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง สิ่งใดก็ตามที่ทำด้วยพลังลบ ย่อมแปดเปื้อนด้วยพิษของมัน ในไม่ช้ามันจะทำให้ยิ่งทุกข์ ยิ่งไร้สุขมากขึ้น ยิ่งกว่านั้นสภาวะภายในที่เต็มไปด้วยพลังลบ ยังติดต่อถึงกันได้ง่าย ความไร้สุขแพร่กระจาย ง่ายกว่าโรคทางกายเสียอีก ตามกฎแห่งการสั่นพ้อง มันกระตุ้นและเติมพลังให้กับพลังลบที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวผู้อื่น เว้นแต่พวกเขาจะมีภูมิคุ้มกันนั่นคือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม คุณกำลังก่อมลพิษให้แก่โลก หรือขจัดล้างขยะพวกนี้กันแน่ คุณต้องรับผิดชอบพื้นที่ภายในตัวคุณ ไม่มีใครทำแทนได้ นี่เป็นวิธีที่คุณรับผิดชอบต่อโลก ข้างในเป็นอย่างไร ข้างนอกเป็นอย่างนั้น ถ้ามนุษย์ขจัดมลพิษภายในตัวเองได้ พวกเขาก็เลิกก่อมลพิษภายนอกด้วย